สวัสดีแฟนๆ ช่องวัน 31 นะครับ คุณอยู่กับผมพัตโตะและรายการวันบันเทิงนะครับ ข่าวแรกวันนี้พาไปร่วมยินดีกับศิลปินคนไทยที่เรียกว่าปีเนี้ยเป็นอีกหนึ่งปีที่ยอดเยี่ยมสำหรับเขาจริง ๆ ครับคุณผู้ชม น้องไบร์ท วชิรวิชญ์คุณผู้ชมเชื่อไหมล่าสุด เดินทางไปรับรางวัลถึง 3 รางวัล และเป็นรางวัลระดับเอเชียด้วย 3 รางวัลจาก 2 ประเทศ มีรางวัลอะไรบ้าง พาคุณผู้ชมไปดูฮะ เริ่มต้นที่รางวัลแรกครับ MTV VMAJ 2023 สาขา Best Asia Celebrity จากประเทศญี่ปุ่น แล้วก็รางวัลที่ 2 ครับ GQ Japan Men of the Year 2023 สาขา Best Asian Entertainer และหลังจากนั้นครับ ไปมาเก๊าต่อไปคว้ารางวัล The Golden Cane Awards จากงาน Tatler Ball ที่สำคัญมีหนึ่งเซอร์ไพรส์ที่หนุ่มไบรท์เขาแฮปปี้มากครับ เรียกว่าเป็นรางวัลส่วนตัวของเขาก็ว่าได้ เขาได้เจอกับนักเตะระดับโลกขวัญใจของเขาอย่างเดวิดเบคแฮมครับ
เป็น week ที่มีความหมายกับชีวิต แล้วก็เป็น week ที่ทำให้ผมมีความสุขในการมาทำงานตรงนี้มากเลย คือผมก็อยากกรี๊ดแตกแหละแต่หมายถึงว่า <laughs> เราก็รู้สึกว่าเราก็ต้องแบบมีมารยาทกับเขาอะไรเงี้ย ต้องเก็บอาการแต่จริงๆมีความสุขมากครับ เป็นหนึ่งในความฝันที่ได้คุยกันคือไม่ได้คุยเรื่องอะไรคุยกันเรื่องฟุตบอลนี่แหละรู้สึกเขาน่ารักมากเลยแล้วก็รู้สึกว่าตัวจริงเขาเท่มากครับ
ต่อที่อีกหนึ่งเรื่องราวครับ ความรักหวานๆของคนบันเทิงกันบ้างหนึ่งคู่ในวงการที่เรียกว่าหวานหยดมดไต่ก็ต้องคู่ของใหม่เต๋อครับคุณผู้ชม นี่ล่าสุดไปเที่ยวมัลดีฟส์ด้วยกัน แล้วแม่ขยันแชร์รูปหวานๆซะเหลือเกิน ติดตามความหวานนี้พร้อมกับข่าวอื่นๆใน Entertain Mouse กันครับ
Entertain Mouse
ขอเมาส์หน่อยนะ
ก็คือรักใหม่เต๋อเล่นสวีทเกินต้านจนทะเลมัลดีฟหวานเจี๊ยบแบบเนี้ยทำเอาเพื่อนๆเข้ามาแซวไอจีกันเพียบเพราะคิดว่าจะมีซีนหวานๆซีนเด็ดคุกเข่าขอแต่งงานซะแล้วละจ้า
งงมากทำไมทะเลหวานขนาดนั้น เหมือนมากเลยทุกคน เหมือนมากๆเลยค่ะ แต่ไม่มีเป็นถ่ายรูปทำคอนเทนต์เฉยๆค่ะ แต่ถ้ามีข่าวดีบอกแน่นอนทุกคนแต่ว่ายังอีกนานเลยอีกนานเลย รอเพื่อนๆเราไปก่อน
โอเค เจตั้งตารอแล้วนะคะสาวใหม่ ตลอดระยะเวลา 19 ปีที่ซิทคอมเป็นต่อสร้างความสนุกเสิร์ฟมุกตลกและปรับเนื้อหาให้เข้ากับยุคสมัยทำให้คนดูไม่เบื่อ ล่าสุดทีมนักแสดงแฮปปี้สุดๆเพราะซิทคอมได้รับรางวัล FOREVER SIYCOM จากงาน Maya Superstar Idol Award 2023 โดย 2 นักแสดงอย่างพิมพิมาดาและแหม่มวิชุดาก็เป็นปลื้มสุดๆและเป็นตัวแทนขึ้นรับรางวัลครั้งนี้ค่ะ
ก็ภูมิใจแล้วก็ดีใจแทนทั้งทีมงานและนักแสดงรวมถึงแฟนคลับด้วย ต้องบอกว่าเสน่ห์ของเป็นต่อก็คือความสนุกความบันเทิง มีเรื่องครอบครัว มีเรื่องเพื่อนฝูงคือมันครบรสอยู่ในละครเรื่องนี้ ซึ่งพิมรู้สึกว่ามันสัมผัสถึงคนดูได้ในทุกๆกลุ่ม ก็ต้องขอบคุณแฟนๆซิทคอมเป็นต่อจริงๆนะคะ ที่เหนียวแน่นขนาดนี้ปีหน้ารอลุ้นว่าตัวละครไหนจะเป็นยังไงก็ฝากด้วยนะคะ
CEO หล่อบอกต่อด้วยละค่ะก็หนุ่มวินเมธวินเปิดธุรกิจขนมหวานสาขาใหม่ที่ศูนย์การค้าเอ็มสเฟียร์ก็ขิงหนักจัดใหญ่ประทุ่มงบหลายล้านบาทเพื่อร้านนี้โดยเฉพาะพร้อมยืดอกรับฉายาอายุน้อยร้อยล้านว่าไม่เกินจริงอุ้ยทำถึงสุดๆ
อายุน้อยร้อยล้านค่ะ
โอ้ย มันก็ถึงมานานแล้วไม่ใช่เหรอ เราคิดใหญ่ไว้ก่อนเราคิดใหญ่ไว้ก่อนเราไปหมื่นล้านก็อยากทำจริง ๆ คือเรามี plan ที่เราอยากจะเปิดเป็น permanent store ในต่างประเทศให้ได้อะไรครับเพราะเราอยากจะนำขนมฝีมือคนไทยออกไปให้แบบว่าต่างชาติได้ลองชิมแล้วก็ลองทานกัน เรามีโอกาสอีกมากมายที่เราสามารถจะไปถึงเส้นนั้นได้อะไรอย่างเงี้ยครับก็อยากจะไปให้ถึง
พาคุณผู้ชมมาต่อที่วงการเพลงกันหน่อย อัปเดตเพลงใหม่ ๆ กันบ้างคุณผู้ชม กับศิลปินดูโอจากค่าย White Music วง FIRZTER ครับ น้อง ๆ ปล่อยเพลงใหม่มาแล้ว เป็นเพลงที่แบบว่าใครที่แอบรักเพื่อนสนิท friend zone อะไรแบบนี้ชอบแน่นอนกับเพลงที่ชื่อว่าเพื่อนคนเดิม เรามีตัวอย่างมาให้ดูกันด้วยครับ
และฉันก็เป็นแค่เพื่อนคนเดิม ฉันก็เป็นแค่เพื่อนคนเดิม หัวใจก็พังสลาย น้ำตาก็ง่ายไปไหน อยากให้เธอรู้สักทีว่า แม้ว่าเธอนั้นจะโกรธเพื่อนสนิทที่คิดไปเกินแสนจะไกล เธอไม่ต้องมาให้อภัยหรืออะไรโปรดให้ฉันรับความเจ็บนี้เอาไว้ และต่อจากนี้ไม่มีเธอไกล
คุณผู้ชมครับ อย่าลืมไปชมมิวสิกวิดีโอเพลงนี้เต็ม ๆ นะครับ ใน YouTube Channel ของ Official White Music ครับหมดเวลาของวันบันเทิงแล้ว แล้วพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ